ผมมาจากบริษัท พี พี เอ็ม การเกษตรนะครับ ผู้จำหน่ายปุ๋ยเคมีตาธิดาทิพย์นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ ตามาคู่ตะวันนะครับ และธาตุธรรมชาตินะครับ ที่ไปหว่าน เสริมหว่านรองพื้นนะครับ ปรับสภาพดินปรับปรุงดินได้นะครับ เอาไปผสมปุ๋ยเคมี เอ็น พี เค สูตรเดิมที่ท่านเคยใช้อยู่ได้นะครับ ตัวนี้ราคาหลักร้อยนะครับ แล้วก็เรามีผลิตภัณฑ์แถมด้วยนะครับ สั่งปุ๋ยแถมปุ๋ยนะครับ จากบริษัทเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเราได้ วิธีการใช้งานของม้าคู่ตะวันจะอยู่หลังกระสอบนี้นะครับ นะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ นะครับ อยู่หลังกระสอบเลยนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนเนี่ยสนใจนะครับ สามารถติดต่อเราได้นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับ สั่ง ยี่สิบ ลูกแถมฟรี ห้า ลูกนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ถ้ายังไงก็ติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ